วันนี้สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มาเริ่มใส่ดวงตาแล้วนะครับ ติดพลอยนะ พลอยที่ทุกคนนำมาร่วมนะครับร่วมในการ ติดประดับองค์ปู่เวสสุวรรณในครั้งนี้นะครับ อันนี้เป็นดวงตาก่อนนะครับดวงตาเป็นท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับ ด้านหลังนี่จะเป็นท้าววิรูหกนะครับท้าววิรูหกครับท้าววิรูหกนะ อันนี้ก็จะเป็น ท้าววิรูปักษ์นะครับอันนี้เป็นท้าววิรูปักษ์นะใส่ดวงตานะครับดวงตาท่านนะครับอันนี้ท้าววิรูปักษ์นะครับ ก็จะมีเสียนเป็นพญานาคนะครับเสียนเป็นนาคนะครับอันนี้นะครับเสียนเป็นพญานาคอันนี้ท้าววิรูปักษ์ ดวงตาท่านนะครับ ก็เริ่มใส่แล้วเดี๋ยวจะใส่ตากนกครับ อันนี้ท้าวทศรถนะครับนักการดนตรีนะครับเดี๋ยวผมค่อยเดินมาเรื่อยๆนะครับให้ดูพลอยนะครับดูพลอยนะโทษทีพอดีนะ อันนี้นิดนึงนะครับ <coughs> สูงครับค่อยๆเดินครับแล้วพลอยเริ่มครับอันนี้คือพลอยที่ทุกคนนำมาให้นะครับ ผมนะติดโดยช่างบูนนะครับ ผมประธานทรัพย์นะครับนะจ้างงานได้นะครับ ผมนะรับทั่วประเทศนะครับ งานรับเหมานะครับทุกอย่างนะ ครับดูครับดูสวยโอ้ไปติดกลางแล้วนะครับนะเอาสวยสวยสวย อันนี้ติดกลางเลยนะครับนะเป็นเขาคัดมาแล้วครับ ติดกลางพอดี สวยสดงดงามนะครับ อันนี้ที่เอามานะครับ เราติดหมดนะครับ ไม่ได้เอาไปขายนะครับ อันนี้อยู่ในนี้ครับกองพลอยต่างๆอันไหนติดได้เราก็ติดนะครับคือเราต้องการพลอยแท้นะครับนะพลอยไม่แท้พลอยพลาสติกนี่ผมก็จะคัดออกไปบ้างนะครับ ผมนะอยากได้ของแท้มากกว่านะครับ ดูนะครับคือการปั่นก่อนนะครับกึ่ง ติดกันให้เห็นนะครับ ว่าเราติดนะครับ ดูที่ของที่แขนนะครับ ก็ประดับเป็นเม็ดพลอยนะครับ ที่ทุกคนนำมาให้นะครับ ที่นำมาให้นะ อันนี้นะครับเดี๋ยวดูดวงตาปู่บ้างนะครับนี่คือดวงตาของปู่นะครับ ดวงตาปู่นะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะไปถ่ายดูดวงตาปู่นะครับ ติดดวงตาปู่นะครับดวงตาติดแล้วนะครับอันนี้คือเพชรยอดนะครับ ด้านหน้านะครับแล้วเม็ดใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับออกใกล้ก็โอเคครับเดี๋ยวจะหาอะไรมาล้อมนะครับ อันนี้คือส่วนยอดนะครับยอดเสียน อันนี้คือดวงตานะครับ ผมนะเดี๋ยวดูไกลๆครับ ดูไกลครับผมต้องเอื้อมมือนะครับมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ ไกลๆครับคือดวงตาปู่ที่ติดแล้วนะครับ ดวงตานะครับดวงตานะครับตอนนี้ แล้วก็ ค่อยๆไล่ติดครับว่างๆก็มาช่วยติดได้นะครับว่างๆมาช่วยติดได้นะครับกว่าจะวันงานนะครับ ก็คงจะติดได้แต่ถามว่าพอไหมครับไม่พอหรอกครับเยอะครับใช้เยอะนะ ข้อมืออะไรต่างๆเนาะ ก็จะมีพลอยสีขาวมีอะไรต่างๆนะครับนะก็ <coughs> มาร่วมติดเครื่องประดับกันได้นะครับ ผมนะใครช่วงนี้นะครับ <coughs> ก่อน <coughs> 24ใครมีพลอยจะขึ้นมาติดเองก็ได้นะครับแนะนำมาติดเองเลยส่วนไหนนะครับ ยิ่งเม็ดใหญ่ยิ่งดีนะครับ เข้ามานะครับ ผมแล้วมีเยอะนะอันนี้จะเป็นพญานาคนะครับดวงตายังไม่ติดนะครับมีดวงตางูเลยหมดนะครับ ไล่ติดนะฮะดู ไล่ติดกันนะครับ ก็อมปู่นี่สุดยอดนะครับ สุดยอดนะ เอาไว้ส่วนโนนะครับมาดูแล้วกันนะครับอันนี้ นะสร้าง ไล่ติดอาจารย์เสรีก็ติดเหมือนกันครับอันนี้ พลอยนะครับดู ตอนนี้ก็ นั่งติดนะครับก็จะมีดวงตาอ๋อดวงตายักษ์ก็ติดแล้วนะครับดวงตายักษ์นะครับ นี่ตายักษ์นะครับดวงตายักษ์นะครับก็ไล่ติดแล้วนะครับดวงตาเดี๋ยวไม่ติดมุกด้วยนะครับนะติดมุก ดวงตายักษ์แต่ละตนนะครับ คือที่เป็นดวงตาเนี่ยนะครับเราจะเปิดเนตรหมดเลยครับเป็นดวงตาจะได้มีชีวิตหมดแล้วครับผมปกปักรักษานะอันนี้ คือเท้าทศรถนะครับนะเท้าทศรถนะครับเอาไว้มืดเลยนะเท้าทศรถนะครับอันนี้ เปิดแฟลชหน่อยนึงนิดนึงนะครับผมว่า มองไม่เห็นเลยนะอันนี้คือเท้าทศรถนะครับหรือว่าตามืดเองเฮ้ย โอเค ใส่แว่น นะอันนี้ท้าวเวสสุวรรณนะครับด้านหน้านะ ที่อยู่เป็นเศียรบนนะครับซึ่งเป็น องค์นี้ <coughs> เย็นนิดนึงครับอันนี้เป็นองค์ปู่ ใส่ตาแล้วก็ดูอีกแบบแล้วใส่ตาแล้วก็ดูอีกแบบนะครับดูนะ ใส่ดวงตาแล้วในก็เอื้อมได้แค่นี้นะครับเห็นนะครับลมแรงนิดนึงนะครับลมแรง นะครับลมแรงนิดนึงนะครับก็นั่งทำกันนะครับดูนะ บนที่สูงนะครับสูงนะ นี่คือ ยักษ์นะครับก็ดูแลพระพุทธศาสนาอยู่แล้วนะครับยักษ์นะครับแบกไว้นะครับแบกพระพุทธศาสนาไว้นะครับดอกบัวเปรียบเสมือนพระพุทธเจ้านะครับพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น4พระองค์แล้วนะครับดอกบัวดอกที่1ดอกที่2นะครับ แล้วก็ดอกที่3ดอกที่4นะครับที่องค์ยืนอยู่ก็คือพระศรีอริยเมตไตรที่กำลังจะอุบัติขึ้นนะครับผมนะก็ในมือถือลูกแก้วลูกหนึ่งไว้นะฮะอันนี้ ก็ใครจะนำพลอยมาร่วมก็มานำเลยนะครับก็ติดจริงอ่ะติดจริงอ่ะไม่ได้แกล้งติดแล้วครับ คือเอามาประดับนะครับก็คือมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะเทวดายักษ์แต่ละตนนะครับ <coughs> นะ ยักษ์แต่ละตนนะครับ ดูนะครับนะยักษ์แต่ละตนที่ปั้นออกมานะครับ บอกว่าสายยักษ์นะครับไม่ต้องห่วงนะครับขนาด นะซุ้มนะครับซุ้มเรือนแก้วนี่ยังโอ้โหอลังการขนาดนี้นะครับนี่ที่เราเห็นนี่คือซุ้มเรือนแก้วนะครับอันนี้คือปู่ ก็มีศาสนาหมดเลยนะครับเป็น ผู้เจ้านะครับเห็นไหมครับผมนะที่ล้อมรอบอยู่นะครับนะทุกมุมนะครับนะก็จะมีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับ คอยปกปักรักษานะครับ24 กันยายนนี้มานะครับเพราะว่าที่บอกนะครับ มันคือการ เปิดและการอุบัตินะครับผมนะ มารับความเป็นมงคลนะครับพลังงานดีนะครับอันนี้จะดูด้านหลังดีกว่าอาจารย์จะติดแล้ว <coughs> ด้านหลังก็เริ่มติดพลอยด้านหลังนะครับอันนี้ก็เป็น ด้านหลังองค์ปู่นะครับองค์ปู่ผมยาวดูผมองค์ปู่นะครับ ขยายนะครับแล้วก็มีงูครับงูหมายความว่าไงครับงูเป็นเจ้าแห่ง <coughs> ที่เฝ้านะครับนะเฝ้าอยู่ภายในนะครับคลังสมบัตินะครับ ยักษ์นี่แค่อยู่หน้าประตูนะ แต่หลายคนถามว่าเฮ้ยยักษ์อยู่หน้าประตูแต่ภายในนะครับภายในคลังเนี่ยนะครับอีกชั้นหนึ่งก็คืองูครับงูนะ งูที่สายยานพญานาคเนี่ยแหละครับผมนะ ของในอนัตของท้าววิรูปักษ์นะครับอยู่ในคลังนะครับอยู่ในคลังสมบัติเลยนะครับเฝ้าไว้นะครับขดไว้อยู่นะครับนอนหลับเฝ้าอยู่ ถ้ามีใครถ้าเกิดยักษ์หลับนะครับก็ไปเจองูอยู่อีกนะครับ แต่ละอย่างนะวันนี้ นี่ครับกำลังผสมนะครับนี่ด้านหลังนี่ขนาดด้านหลังนะครับ สวยสดงดงามนะครับแล้วพลอยเพยเริ่มติดกันแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมอาจจะเดินไม่ค่อยสะดวกนะครับ สูง ต้องเรื่อง <coughs> ที่เดินสะดวกไม่สะดวกไม่ใช่ครับสูงครับสูง นะดูจากพื้น หลายเมตรอยู่นะครับนี่ก็ข้างล่างก็ขัดกันอยู่นะครับ มาช่วยได้พลอยก็เนี่ยครับประมาณเดี๋ยวเท่านี้แหละครับถามว่าพอไหมไม่พอแล้วครับไม่พอครับเพราะยังไม่ได้ด้านล่างไม่ติดเลยครับ <coughs> ติดในบนก่อน ขาดเยอะครับขาดเยอะตอนนี้เท้าสี่เสนามหามายักษ์นะครับได้เจ้าภาพ2ตนแล้วนะครับ2ตนแล้วนะป้าอ้อมน้อยตนหนึ่งแล้วก็พี่คนหนึ่งนะครับก็จะนำเงินมามอบให้ในวันที่24นะครับผมนะก็เป็นเจ้าภาพนะครับได้2ตนแล้วนะครับเหลืออีก3นะครับคือราหูอีก1ด้วยนะครับเหลืออีก3นะครับผมนะ <coughs> ก็ยังไงก็ ทักเข้ามาได้นะครับนะเจ้าภาพก็ ตนละ 50,000 บาทนะครับ 50,000 บาทนะครับที่อยู่ที่ฐานนะครับท้าวเวสนี้เองนะครับผมนะอาจารย์สรีปั้นเองนะครับก็จะมีจารึกชื่อนะครับผมนั่นนี่ก็ร่วมกันติดพลอยละช่วยกัน ถ้าผู้หญิงจะมาหรือใครจะมาวันพรุ่งนี้หรือวันนี้ก็ได้นะครับเอาพลอยมาติดเองได้เลยนะครับคุณไม่กลัวความสูงคุณก็ปีนขึ้นมาติดเองนะครับมีกาวให้ติดนะครับ นะได้มาสัมผัสองค์ปู่จริงๆนะครับในช่วงก่อนวันที่24นี้นะครับก่อน24ถ้าเกิดใครลูกศิษย์คนไหนเดินทางมานะครับติดมานะเรามีกาวให้นะครับคุณก็มาล่างไล่ติดแบบนี้แหละนะครับเราก็ นี่ ได้ดูนะครับ อันนี้ติดตรงนี้ละ พอดีเป๊ะเลยไปรื้อมาไปรื้อนี่มาเจออันนี้พอดีเข้ากันพอดีเลย
ใครไม่เป็นเดี๋ยวสอนอาจารย์
เดี๋ยวใครไม่เป็นเดี๋ยวช่างบุญสอนนะครับสอนแต่คนสวยๆนะช่างบุญบอกแต่ผู้หญิงนะผู้ชายไม่สอน
ดูก่อนก็ได้เพราะว่า
อันนี้ติดตรง
ไอ้มือบูดยาวไง
เรียกอุบะเรียกอุบะตรงนี้อุบะ นะอุบะตรงกลางเนี่ยนะครับนะติดแล้วนะครับเริ่มไล่ติดกันแล้วนะพลอย
เพราะมือบูดยาว
นี่เลยเครื่องทรงเครื่องประดับนะครับ ของปู่ บารมีล้วนๆนะครับบอกบารมีล้วนๆนะครับ การหล่อ
ต่อไว้ต่อไว้ต่อ
เครื่องประดับนะครับคือเราไม่ได้เราหล่อแยกชิ้นนะครับแล้วมาสวมนะครับสามารถถอดออกได้นะครับเครื่องประดับของปู่แต่ละชิ้นนะครับอย่างเงี้ยถอดออกได้ครับนั่นคือเราแยกส่วนเราไม่ได้หล่อเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เราแยกหล่อนะครับคือบอกแล้วว่าทำไมถึงแพงนะครับทำไมถึงเกือบ10 ล้านบาทนะครับ นะ6 เมตรราคาเกือบ10 ล้านนะครับ นะ เงินสำริดเนี่ยนะครับดู วิจิตรนะครับตรงตาปู่มันมีชีวิตนะครับผมนะ เดี๋ยวต้องมาดูสัมผัสเองนะครับคนที่เป็นสายยานนะอันนี้คือใส่ <coughs> อยู่นะอาจารย์ อันนี้คือเม็ดพระธาตุแล้วก็ ที่อยู่บนยอดเศียรเม็ดพระธาตุกับเพชรพญางูแล้วก็เพชรพญานาคนะครับผมนะหรือแก้วนาคาเนี่ยที่ผมได้มาจริงๆนะครับอันนี้นะเดี๋ยวรอติดก่อนแล้วครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันนะเป็นพระธาตุนะครับ เป็นเม็ดพระธาตุแล้วก็เป็น แก้วนะครับนะแก้วมณีนาคาเนี่ยนะครับผมนะกับเพชรพญางูนะครับ นะเดี๋ยวดูแล้วกันนะครับเปิดออกมาผมคือจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับที่บ้านผมเนี่ยนะ ก็เอามาติดในการนี้นะครับอยู่ในพระอบอันนี้นะครับอยู่บนยอดเศียรพอดีนะครับยอดเศียร อันนี้
เดี๋ยวรอจะปล่อย
ดูนะครับอันนี้กำลังไล่ติดพลอยอยู่
โอเค
อย่าเพิ่งปล่อยนะครับอย่าเพิ่งปล่อย
มันใหญ่เท่าไหร่นะ
นะก็ดู ก็เร่งกันนะครับ ใครมาก็เอาพลอยขึ้นมาติดเองนะครับติดเองได้เลยนะครับมีกาวให้นะ ติดดูจุดไหนติดได้ติดเลยเพราะใช้เยอะครับแหวนยังไม่มีเลยครับตามนิ้วนะครับตามนิ้วปู่นี่โอ้โหนะครับแหวนบานเลยนะครับยังเหลือที่นิ้วอีกเพียบเลยนะครับสวยๆครับขอเป็นพลอยแท้แล้วกันนะ พลอยพลาสติกมันอยู่ไม่นานหรอกครับ พลอยแท้มันอยู่คงทนนะครับ อันนี้เดี๋ยวอันนี้ติดอยู่แล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้ว อยู่ไหมอาจารย์ไม่อยู่ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่ ยังไม่อยู่
อาจารย์เปิดได้ไหมอาจารย์เปิดได้เลย
อาจารย์แกะก่อน ยังไม่อยู่อาจารย์อ๋อได้โอเค ออกกาวอันนี้เป็นเม็ดธาตุนะครับเม็ดพระธาตุ แล้วก็มีแก้วมณีที่ผมได้เองนะครับอันนี้ผมได้คือได้กับตาไม่งั้นผมไม่เชื่อนะครับคือผมได้ตอนวันรับลูกศิษย์เนี่ยนะครับผมได้จริงๆนะครับตอนช่วงวันออกพรรษาเนี่ยนะครับอันนี้คือเม็ดธาตุเม็ดพระธาตุแล้วก็เป็น เพชรพญางูกับแก้วเนี่ยนะครับอันนี้คือกูได้กับตัวนะครับตอนรับศิษย์อยู่นะครับผมถึงกล้าเอามาติดบนยอดนะครับไม่งั้นผมไม่กล้าผมดูไม่เป็นนะครับแต่ตอนรับศิษย์อยู่นะครับตอนช่วงออกพรรษาพอดีนะครับออกพรรษาช่วงนี้แหละ นะ คือเหมือนแสงตกลงมาที่ฟ้าเนี่ยนะครับแล้ว ในที่ทำพิธีที่อยู่เป็นห้องครัวเนี่ย คือเขาทำความสะอาดตลอดอยู่แล้วนะครับเวลาผมทำพิธีเนี่ยแต่นะครับแต่ มี แก้วใสๆเนี่ยนะครับเม็ดเล็กๆเนี่ยมาอยู่ข้างๆขาผมได้ยังไงผมก็งงนะครับ ถ้าเกิดเป็นของที่แบบเอามามันก็ที่ตกมามันก็ต้องดังติ้งติ้งติ้งแต่นี่คือเหมือนใครมาจับวางไว้ครับอยู่ข้างขาผมเลยเชื่อว่านี่คือของแท้นะครับผมก็เลยเอามาใส่ไว้ในพระอบอันนี้นะครับที่อยู่บนยอดเศียรปู่กับเม็ดพระธาตุนะครับเม็ดพระธาตุนะก็เดี๋ยวปีนึงจะเปิดทีนะครับจะดูว่าเพิ่มขึ้นขนาดไหนนะครับอาจจะมีอะไรมาใส่อีกก็ได้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเราไม่แน่หรอกนะเทวดามาเปิดใส่นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันคือความหมายอยู่แล้วนะครับเราใส่ไว้เศียรยอด นะแต่สุดท้ายนะครับผมนะเม็ดนี้นะครับก็ อาจจะงอกเงยขึ้นมาหรือไม่ก็จะมีอะไรมาใส่เพิ่มนะครับโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมนะอันนี้ผมเชื่ออย่างนี้นะ ด้วยแรงกับไหว้ครับนะอันนี้พระอบนี้อยู่นะอาจารย์นะ โอเคอยู่เดี๋ยวอัดอีกโอเคเดี๋ยวอัดเข้าไปอีกนะครับอัดให้อยู่นะครับผม นี่คือเม็ดพระอบนะครับนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครมีเอามาใส่ได้ยอดนี้นะครับผมนะเพื่อทุกคนได้กราบไหว้กันนะครับผมนะ คือในการสร้างเนี่ยนะครับคือสุดแล้วนะครับสุดแล้วในการทำนะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศมุมไกลๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอลงก่อนนะค่อนข้างกระสูงลมแรงนะครับผมนะเสียวนะ สูงนะครับสูงสูงเดี๋ยวตกลงไปเดี๋ยววันที่24ไม่มีใครสวดนะครับ เขาสวดอยู่คนเดียวนะ ตกไปปั๊บชิบหายแล้วกูนะไม่เสียวหรอกครับไม่สูงเท่าไหร่ครับธรรมดาครับนะตกมาก็เกี่ยวได้นะเดี๋ยวก่อนครับกูขอลงก่อนนะแป๊บนึงนะไอ้ห่าเดี๋ยวคว่ำนะครับนะสักครู่นะ <coughs> ไออยู่นิดหน่อยนะครับ อึ๊บอ่ะลงแล้วนะครับ ดูด้านล่างนิดหนึ่งสูงครับเดี๋ยวเราไปดูมุมไกลดีกว่าตอนติดดวงตาแล้วเป็นอย่างไรนะครับนะติดตาแล้ว อันนี้ดูทีมงานปั่นนะครับปั่น ก็จะปั่นกันอยู่นะครับ ปั่นอยู่นะนี่ ขอลงนิดหนึ่งให้ทีมงานปั่นนะครับเร่งจากกรมประธานทรัพย์นะครับ เดี๋ยวขอแป๊บนึงขอลงแป๊บนึงนะ ลงแป๊บนึงลงแป๊บนึงนะลงแป๊บนึงนะ อันนี้ดูนิ้วก่อนนะครับนิ้วยังขาดพลอยอยู่นะครับนิ้ว พลอยที่นิ้วยังขาดอยู่นะครับ หน้าตาคุดแรงต่างยังขาดอยู่นะครับ มาได้ครับมาได้ครับนะหาพลอยมา คือ คุณรู้แน่นอนนะว่าผมเอามาใส่ครับ เดี๋ <coughs> ยวผมลงไปดูข้างล่างก่อน โอ้ย ลงก่อนแล้วกันครับ วิมานอสูรนะครับอันนี้คือวิมานอสูรจริงๆนะ อันนี้ทำหลาย step ครับลง ไม่ได้ลง step เดียวแป๊บนึง ปึ๊บโอ้โห ลงหลาย step นะครับ ก็ช่วงนี้มาก่อน24เนี่ยคุณมาติดได้เองเลยนะครับเพราะยังมีบันไดนี้อยู่นะครับหลัง24แล้วผมจะรื้อบันไดออกนะครับผมแล้วก็เป็นบันไดลิงปีนนะ นะครับปีหนึ่งจะเปิดครั้งเดี๋ยวไปดูมุมไกลครับมุมไกลดีกว่าแล้วเวลาใส่ดวงตาแล้วเปลี่ยนไหมครับ บางคนยังไม่เคยเห็นแบบช็อตใส่ดวงตานะครับ <coughs> สักครู่นะ มองจากมุมไกลครับ น่าจะเห็นอยู่ผมซูมให้ดูแล้วกัน ซูมให้ดูเวลาติดตาแล้วเป็นไงครับโอ้โหช่างบุญบังมิดเลย นั่นเดี๋ยวดูก่อน หามุมดูก่อนแล้วกันนะ แม่ เราก็มองนี้ยังพอเห็นอยู่นะครับ อันนี้นะครับ ดูดวงตาเห็นลิบๆนะครับลิบๆนิดนึงช่างบุญแกบัง นะอยู่ ใส่ดวงตาแล้วนะครับก็จะเป็นเหมือนมีชีวิตจริงๆนะครับ ขนาดเห็นตาข้างเดียวนะครับให้ดูลุ้นๆแล้วกัน มาดูวันจริงครับมาดูวันจริงมากราบไหว้วันจริงแล้วกันนะครับผมในตอนนี้ ก็ใกล้แล้วนะครับผมว่าน่าจะมาสัก 90% แล้วนะครับนะ ขององค์ปู่เนี่ยนะครับนะความสวยสดงดงามนะครับ ที่ไม่เหมือนใครในโลกนะครับตอนนี้ก็เร่งขัดกันอยู่ นะให้เหลืองอารามเลยนะ ขัดให้เป็นทองเลยนะครับ นะขัดให้เป็นทองเลยนะวันนี้ ครับช่างทีมงานช่างนะครับ วันที่24นี้นะครับมานะครับมา24นี้นะครับเข้ามาแล้วกันนะครับมีใจเข้ามาแล้วกันนะ สายยานยักษ์สายยานต่างๆพญานาคพญาครุฑนู่นนี่นั่นมาได้หมดนะครับเพราะคือจตุโลกบาลทั้งสี่ที่ผมทำไว้นะ ยักษ์นะครับก็เป็นหนึ่งนะครับ ในอนัตนะครับขององค์ท้าวเวสสุวรรณ